วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับกับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันอังคารนะครับเราก็จะไปลุยกันกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในเลกที่2นะฮะเดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าใครจะเข้าสู่รอบต่อไปกันบ้างครับแต่ก่อนอื่นครับขออนุญาตไปเช็คกันบ้างเมื่อวานสักหน่อยในนัด Monday Night นะฮะ3คู่แบบไม่คาดหวังอะไรปรากฏว่าเข้าทุกคู่เฉยเลยฮะมันเป็นอย่างนี้ประจำนะ อยู่รองอูดิเนเซ่นะฮะราคาครึ่งควบลูกนะครับจบ1-1นะฮะกินเต็มนะสบายๆเลยต่อนิวคาสเซิลทีมเยือนราคาปอปอนะครับจบนิวชนะ 1-0 ตัวนี้ก็กินเต็มครับและคู่สุดท้ายรองเอสปันยอนราคาปอปอนะครับจบ1-1นะครับตัวนี้กินครึ่งหนึ่งฮะ3ตัวนี้ถ้าใส่สเต็ปนี้แตกยับเลยนะก็เชื่อว่าถ้าเกิดใครที่เป็นFC ช่องของเซียบูมอนเต็งก็น่าจะยิ้มแย้มแจ่มใสกันนะครับสำหรับเมื่อคืนนะยินดีด้วยละกันคราวนี้กลับมาฟุตบอลหลักของเราวันนี้4คู่ในศึก UCL นะครับผมก็ต้องคัดให้เหลือ3คู่นะเพื่อใช้เป็นกิจกรรมทายผลสกอร์กันนะครับก็ขออนุญาตเป็นรอบตี 3ให้หมดเลยละกันง่ายดีนะฮะจะได้ร่วมสนุกกันได้ครบทุกคนนะครับก็เป็นอินเตอร์กับเฟเยนูร์ดนะครับผมเป็นเลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยลิเวอร์พูลกับเปแอสเชนะครับ3คู่รอบตี 3ครับใครที่ทายสกอร์ถูกทุกตัวรับไปเลยครับ 3,000 บาทสำหรับบุคคลทั่วไป 10,000 บาทสำหรับ VIP นะครับคู่ปลอบใจคู่หลักของเราในวันนี้ครับขออนุญาตเป็นศึกดาร์บี้แมตช์เมืองเบียร์แล้วกันนะเลเวอร์คูเซ่นกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้น่าจะใส่กันมันอยู่100 บาทสำหรับขาจรและ300 บาทสำหรับ VIP ครับผมใครสนใจอยากร่วมสนุกครับผมอยากสมัคร VIP ลุ้นเงินหมื่นแบบนี้ทุกวันนะครับสามารถทักมาสอบถามได้เลยที่ LINE @บอม88 นะครับรวมถึงเพื่อนๆคนไหนครับที่อยากจะหาเว็บไซต์ทางด้านกีฬานะครับผมที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้นะฮะคนดูแลแบบว่าไม่ลีลาเรื่องเงินเรื่องทองนะครับก็ทักหาผมได้ให้ผมดูแลได้เช่นกันนะครับ LINE @บอม88 นะฮะหลังไมค์มาคุยกันได้เลยครับสุดท้ายนี้ครับผมรบกวนเพื่อนๆครับฝากกดติดตามกด subscribe ช่องของเซบูมอนเต็งให้ผมทาง YouTube ตรงนี้เอาไว้หน่อยนะครับขอสัก 20,000 ซับนะใกล้ละอีกประมาณสัก 400-500 คนเองนะครับยังไงรบกวนกันหน่อยนะทุกคนนะ คู่แรกครับไปที่รอบเที่ยงคืน 45 คู่เดียวของเราก่อนเลยนะครับผมที่สเปนครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอกับเบนฟิก้าครับโดยนัดแรกครับบาร์ซ่าเนี่ยบุกไปเก็บความได้เปรียบมาก่อนเล็กน้อยนะครับพวกเขาบุกไปชนะเบนฟิก้าถึงลิสบอนเลยนะฮะ1-0 ก็ถือว่าวันนี้ได้เปรียบอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับเพราะว่ากลับมาเล่นในบ้านด้วยนะครับรวมถึงฟอร์มการเล่นช่วงหลังๆของบาร์เซโลนาเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆด้วยนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยชนะ4เสมอ1ครับผมส่วนขณะที่ทางฝั่งของเบนฟิก้าเนี่ยชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้1ครับก็จะมีพลาดท่าให้กับบาร์ซ่าแมตช์เดียวนั่นแหละในช่วงหลังๆนะฮะ ส่วนเกมล่าสุดของเบนฟิก้านะครับช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะนาซิยองนาวมาได้3-0 ขณะที่บาร์เซโลนาต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะครับเนื่องจากว่า เกมการแข่งขันของเขาเนี่ยซึ่งจริงๆต้องมีเตะนะครับผมมันถูกเลื่อนออกไปฮะแบบกระทันหันเท่ากับว่าบาร์เซโลนานี่ตั้งแต่ที่เตะกับเบนฟิก้าเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วก็ยังไม่ได้แข่งขันอะไรอีกเลยนะครับสภาพความฟิตตัวผู้เล่นเนี่ยผมว่า สมบูรณ์เลยอะนะฮะสมบูรณ์มากๆด้วย ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นตัวเจ็บเซตเดิมทั้งสิ้นครับอันเดรคริสเตนเซนมาร์คเบอร์นาวมาร์คอันเดรแตสเตเกนโดยมีทางด้านของพอลคูบาซี่นะครับไม่เจ็บแต่ว่าโดนใบแดงในแมตช์ที่แล้วไปนะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ก็จะไม่สามารถลงสนามช่วยทีมได้นะเฉพาะในเกมรับนะครับส่วนฝั่งของเบนฟิก้านะครับวันนี้ตัวเจ็บขออภัยตัวแบนแน่ๆละ1ตัวครับคือกองหลังตัวหลักอย่างอัลวาโร คาเรราสนะครับตัวดาวรุ่งวัย 21 ปีแหมเสียดายตัวนี้นะซื้อมาจากแมนยูด้วยสดๆเลยฤดูกาลนี้6ล้านยูโรมาเป็นตัวหลักนะครับก็ติดตัวแบนลงสนามไม่ได้นะครับและอังเคิลดีมาเรียก็ยังไม่พร้อมลงสนามเช่นกันนะฮะยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ขณะที่ตัวโปรตุเกสอย่างบรูมานะครับลงเล่นให้บราก้าไปแล้วในรายการนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถลงให้กับเบนฟิก้าได้ในฟุตบอลยุโรปนะต้องรอฤดูกาลหน้าส่วนตัวอื่นก็ไม่มีอะไรครับมองข้ามไม่ได้เลยนะตัวสำรองไม่มีผลอะไรกับทีมอยู่ละตัวรุกหลักๆยังคงอยู่กันครบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากรีซอย่างวาเจลิสปาฟลิดิสนะครับยิงยับเลยนะฮะฤดูกาลนี้รวมไปถึงคาเรมอัคเทอร์โคกลูนะครับตัวหลักทีมชาติตุรกีแล้วก็ตรงกลางก็จะมีทางด้านของโอคันคุกชูโอคุนคุกชูนะครับผมเป็นตัวหลักเหมือนเดิมนะฮะเล่นร่วมกับเฟดริกเออร์เนสนะฮะขณะที่เกมรับก็เป็นคู่พ่อลูกคู่เดิมนะครับนิโคลัสโอตาเมนดี้กับทางด้านของ อันโตนิโอซิวานะฮะส่วนทางฝั่งของบาร์เซโลนานะครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะวันนี้ไม่รู้จะใหญ่ไปไหนละซึ่งแน่นอนครับ 1-0 มันยังค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงต้องชุดใหญ่อยู่แล้วนะครับเกมรุกนี่นำโดยโรเบิร์ตเลวดอฟสกี้เลยแล้วก็มีลามินยามาลดานิโอโมราฟินยาเนี่ยเป็นตัวสนับสนุนนะครับตรงกลางมีทั้งเปดี้มีทั้งเดอจองนะฮะไหนจะทางด้านของกาบี้อีกนะครับเพียงแต่ว่าเกมรับอาจจะมีการปรับนิดนึงนั่นแหละตรงที่ไอ้เจ้าคูบาซี่เนี่ยมาลงสนามไม่ได้นะฮะดังนั้นวันนี้เนี่ยอาจจะได้เห็นทางด้านของบาลเด้เนี่ยได้กลับลงสนามอีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่ผู้รักษาประตูก็จะเป็นมือ2นะฮะอย่างวอชเชสนี่เช่นเดิมนะฮะได้มาฟรีนะแต่บอกเลยว่าใช้โคตรคุ้มแล้วเล่นโคตรดีด้วยนะบาร์เซโลนานี่เซ็นแต่ละตัวนี้ต้องบอกว่าเซ็นแบบฉลาดมากๆนะครับ โอกาสที่จะเข้าสู่รอบต่อไปเนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะสำหรับบาร์ซ่าเพราะว่ากลุ่มความได้เปรียบมาก่อนในแมตช์แรกนะครับสำหรับลูกทีมของฮันซี่ฟลิกแต่ว่าเอาตรงๆนะคือมันก็ไม่ได้ง่ายซะทีเดียวการเจอเบนฟิก้าเพราะว่าต่อให้เล่นในบ้านแต่การที่ชนะมาแค่ลูกเดียวเนี่ยอะไรมันก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับรวมถึงแมตช์ต่อไปครับบาร์เซโลนาเนี่ยมีศึกใหญ่นะฮะอีก5วันข้างหน้าครับต้องเจอกับแอตเลติโกมาดริดฮะที่ว่านตาซึ่งมันเป็นเหมือนเกมที่แบบ ต้องตัดกันโดยตรงนะฮะคือบางทีมอาจจะหมดลุ้นแชมป์ไปได้เลยในแมตช์นี้ว่าอย่างนั้นนะครับดังนั้นในเกมที่มันจบแบบเสมอได้ไม่เสียหายเนี่ยนะผมว่าบาร์เซโลนาเนี่ยก็คงไม่ได้ เล่นแบบบี้ขยี้ทางฝั่งของเบนฟิก้าอะไรขนาดนั้นนะผมเชื่ออย่างนั้นนะคงต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเอาไว้บ้างแต่ถึงกระนั้นเองบาร์เซโลนาก็ยังคงดีกว่านะครับในเรื่องของศักยภาพทีมนะในเรื่องของการได้เล่นในบ้านตัวเองรวมถึงสถิติฟอร์มการเล่นต่างๆครับตอนนี้บาร์ซ่าเนี่ยใน top five ลีกของยุโรปเนี่ยครับผมปี 2025 เป็นทีมเดียวนะที่ในตามปีปฏิทินพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะ 13 เสมอ 3 นะครับผลงานเกมในบ้าน 7 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 นะครับแถมมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านฮะต่อเกมนะไอ้7นัดเนี่ยอยู่ที่นัดละ 3.43 ลูกครับโอ้โหยิงโคตรเยอะเลยนะฮะแล้วกลับมาดูทางฝั่งของเบนฟิก้าครับสถิติของพวกเขาเนี่ยเวลาต้อง เจอทีมจากสเปนนะในประวัติศาสตร์นะครับช่วงหลังๆเนี่ยเจอมาทั้งหมด 24 เกมในเวทียุโรปนะครับชนะได้แค่ 3 เกมเท่านั้นครับเสมอ 8 แพ้ 13 ฮะโอเคละฟอร์มในลีกเนี่ยมันดีก็จริงนะครับแต่ว่าแหมทีมในลีกของโปรตุเกสมันเทียบไม่ได้ครับกับทีมในระดับ UCL บอกตรงๆวันนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าพวกเขาก็น่าจะแพ้บาร์เซโลนาอยู่ดีและด้วยสถานการณ์ที่ต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่บาร์เซโลนาด้วยนะครับผมมันก็ทำให้กองหลังพวกเขาน่าจะ หลวมๆไปนะฮะแต่ถึงที่สุดผมว่าแพ้บาร์ซ่าก็คงไม่ยิงขาดเอาตรงๆนะอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าพวกเขามีภารกิจต้องเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับถ้าเกิดสมมตินะยิงนำได้สัก 1-0 ผมว่าเคาะแล้วอะติ๊กต๊อกต๊อกไปต๊อกมาแล้วครับแล้วก็เน้นแพ็กเกมรับละ ไม่บุกใส่แล้วล่ะเพราะว่าเบนฟิก้าเองเนี่ยก็เกมรุกเขาดีนะไปบุกใส่เนี่ยอาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้เหมือนกันนะครับเชื่อว่าวันนี้นะถ้าไม่จบเสมอก็เป็นบาร์ซ่าเฉือนแบบฉิวเฉียด 1-0 อะไรแบบนี้นะครับผมไม่น่าจะยิงขาดครับสำหรับอัตราต่อรองครับเจ้าถิ่นต่อ1ลูกครึ่งผมว่าต่อแพงไปสักนิดนึงนะด้วยสถานการณ์แบบนี้นะครับดังนั้นคู่นี้ผมขอเลือกลองทางฝั่งทีมเยือนเบนฟิก้าละกันเชื่อว่าแพ้แบบฉิวเฉียดนะครับ ถัดมาที่รอบตี 3นะครับผมเราไปที่จูเซเป้เมียซ่ากันบ้างนะครับอินเตอร์มิลานวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของเฟเยนูร์ดนะครับผมแมตช์แรกครับที่บ้านของเฟเยนูร์ดเนี่ยเป็นอินเตอร์บุกไปเอาชนะได้แบบนิ่มๆเลย2-0นะผมจำได้ว่าเป็นทีเด็ดในแรกผมด้วยนะคู่นี้วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านอินเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผลงานช่วงหลังของอินเตอร์มิลานครับผลงานดีเลยนะชนะ4เสมอ1ใน5นัดหลังสุดนะครับและสถานการณ์ในลีกตอนนี้ก็ถือว่าโอ้มีลุ้นแชมป์แบบ ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะฮะเพราะว่าแซงนาโปลีได้แบบถาวรและแข่งเท่ากันและสถานการณ์ในลีกตอนนี้นะของอินเตอร์มิลานส่วนทางฝั่งของเฟเยนูร์ดครับ5นัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหชนะเกมเดียวครับชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้1ครับคือแพ้อินเตอร์ในเกมล่าสุดนี่แหละ0-2คาบ้านนะครับช่วงปลายสัปดาห์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่มีโปรแกรมการเตะนะส่วนผลงานในลีกตอนนี้เนี่ยก็อยู่อันดับที่5ด้วยนะครับไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเทียบกับมาตรฐานของเฟเยนูร์ดนะฮะไปไปมาๆฤดูกาลหน้านี้อาจจะไม่ได้มา UCL นะเฟเยนูร์ดผมดูจากแต้มแล้วนี่ยากแล้วนะครับเต็มที่ก็ได้ไปแค่ยูโรป้าลีกนะฮะแถมตัวผู้เล่นก็บาดเจ็บเยอะซะเหลือเกินครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าสงสารมากๆนะฮะวังอินบอมครับวันนี้ยังคงเจ็บลงสนามไม่ได้นะครับผมถัดมาเป็นจอร์แดนโลตอมบ้านะครับกองหลังทีมชาติสวิสที่ก็ขาหักปิดเทอมยาวอีกอไปซาวครับกองหน้าบราซิเลียนตัวหลักของทีมเพิ่งจะเจ็บสดๆร้อนๆครับลงสนามไม่ได้อีกนะฮะ กองหน้ากาน่าครับอิบราฮิมออสแมนครับผมที่เป็นตัวสำรองตัวดาวรุ่งก็เล่นใช้ได้แต่วันนี้ก็ลงสนามไม่ได้อีกครับเนื่องจากโดนใบเหลืองครบ5ใบนะครับติดโทษแบนไปตามระเบียบแล้วก็ยังมีนักเตะอีกหลายตัวมากๆครับไม่ต่ำกว่า 5-6 ตัวนะที่พวกเขาเนี่ยใช้เป็นตัวหลักในเกมลีกนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาลงทะเบียนในฟุตบอล UCL ด้วยนะครับแล้วพอตัวหลักๆเจ็บปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ choice นะครับในม้านั่งสำรองเนี่ยขาดหายไปเยอะเลยฮะน่าสงสารนะเฟเยนูร์ดสภาพทีมพิการมากนะครับส่วนฝั่งของอินเตอร์มิลานครับวันนี้2ตัวหลักยังคงเจ็บอยู่เหมือนเดิมก็คือมาเตโอดาเมียนกับเฟเดริโก ดิมาโกนะครับผมในตำแหน่งปีกนะฮะนอกนั้นผมว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรนะเพราะว่าตัวเจ็บอื่นมันไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่ละโดยรวมสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ดีดังนั้นเนี่ย ส่วนตัวมองว่าในเรื่องของระบบการเล่นนะฮะผู้เล่น11ผู้เล่นตัวจริงที่ลงสนามไม่น่าจะแตกต่าง จากนัดที่แล้วสักเท่าไหร่อาจจะเหมือนเดิมแทบจะเป๊ะด้วยซ้ำไปนะครับซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยเนื่องจากดาเมียนเจ็บนะเฟเดริโก ดิมาโกก็เจ็บก็จะเป็นหน้าที่ของทางด้านคาร์ลอส อากุสโตต่อไปเหมือนเดิมนะครับผมขณะที่เกมกลางครับอาจจะมีการ rotation เล็กน้อยครับทางด้านของฟาเตซี่อาจจะได้ลงสนามมาเล่นร่วมกับฮาคานชาโนกลูแล้วก็เฮนริกมาคิตยานในเกมนี้นะครับส่วนแผงเกมรับครับอาจจะมีการ rotation อีกนิดหนึ่งเหมือนกันนะครับยานบิเซกครับฟอร์มดีครับอาจจะได้ลงสนามในวันนี้นะครับเล่นร่วมกับฟรานซิโกอาเซอร์บีแล้วก็อเลสซานโดรบาสโตนีส่วนคู่หน้าวันนี้ครับก็น่าจะเปลี่ยนเช่นกันเป็น เมดิตาเรมี่นะกองหน้าอิหร่านครับยืนคู่กับมาโกอานาโตวิชนะครับผู้ทำประตูในแมตช์ที่แล้วนะฮะ รวมถึงยานซอมเมอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งก็น่าจะได้ลงสนามอยู่หรืออาจจะ rotation ก็เป็นได้นะเพราะว่ามัน 2-0 มาแมตช์แรกวันนี้กลับมาเล่นในบ้านมันค่อนข้างชิลนะครับส่วนฝั่งของ เฟเยนูร์ดนะครับวันนี้ก็นำมาโดยกองหน้าอย่างอีวานูเซกนะครับแน่นอนครับขาดไม่ได้ต้องลงสนามนะครับเล่นร่วมกับอานิสฮัสบูซ่านะฮะกองหน้าทีมชาติอัลจีเรียส่วนตรงกลางครับก็จะมียาคูโบเดอร์เนี่ยเป็นตัวคอยคุมจังหวะนะครับตัวหลักของทีมเหมือนเดิมนะฮะก็น่าจะประมาณนี้ซึ่งอย่างไรก็ตามแต่ครับต่อให้อินเตอร์มิลาน rotation ตัวผู้เล่นก็ต้องยอมรับครับว่าเฟเยนูร์ดก็ยังคงเป็นรองเหมือนเดิมครับด้วยเกรดทีมด้วยศักยภาพทีมด้วยฟอร์มการเล่นรวมถึงด้วยสภาพทีมด้วยนะครับคือตัวพวกเขาเองเนี่ยมันเจ็บเยอะมากจริงๆฮะแล้วแมตช์แรกเนี่ยก็โอ้โหเสียเปรียบมาถึง2ลูกครับการที่จะบุกมาเอาชนะอินเตอร์มิลานได้แบบ 2-0 เนี่ยถึงจูเซเป้เมียซ่าบอกเลยครับทีมระดับมาดริดยังทำยากเลยครับเฟเยนูร์ดนี่เลิกคุยเลยนะฮะอาจจะมาด้วยความใจสู้ครับแต่ถึงที่สุดแล้วผมว่าไม่มีทางเลยที่พวกเขาจะทำอะไรอินเตอร์มิลานในรังเหย้าที่อิตาลีได้นะครับคืออินเตอร์มิลานผลงานในจูเซเป้เมียซ่าเองในสนามแห่งนี้นะครับ14 นัดหลังสุดเนี่ยไม่เคยแพ้ใครเลยครับในพูดถึงในรายการนี้นะใน UCL นะชนะ 12 เสมอ 2 ครับผมและ 5 นัดหลังสุดนี่คือแบบชนะแบบว่าไม่เสียประตูด้วยนะในรังเหย้าของตัวเองอันนี้พูดถึงผลงานใน เวทีระดับยุโรปใน UCL อย่างเดียวนะเฉพาะในรายการนี้เนี่ยแถมเก็บ clean sheet ได้ถึง 8 จาก 9 เกม UCL หลังสุดด้วยนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่คือ 89% นะฮะในขณะที่ผลงานของเฟเยนูร์ดนะครับในการบุกเยือนทีมสโมสรจากอิตาลีในเวทีระดับยุโรป 8 นัดหลังสุดนะเฉพาะเกมเยือนไม่เคยชนะครับเสมอ 3 แพ้ 5 อีกทั้งผลงานเกมเยือนของพวกเขาในทุกรายการครับ 6 นัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเหมือนกันครับเสมอ 3 แพ้ 3 ขณะที่ผลงานในบ้านของอินเตอร์มิลานนะครับชนะมา 6 เกมรวดครับโอ้โหคุณพระสถิติพวกนี้ถ้าใครฟังไม่ทันนะรบกวน รีวายกลับไปฟังอีกรอบก็ได้ครับทุกอย่างเนี่ยมันส่งเสริมให้กับอินเตอร์มิลานหมดเลยฮะแต่ถึงที่สุดแล้วนะครับผมก็ยังมองว่าอินเตอร์มิลานไม่น่าจะชนะเฟเยนูร์ดได้ขาดลอยแต่มั่นใจว่าชนะนะเนื่องด้วยเหตุผลว่าอีก 4 วันข้างหน้านะครับพวกเขาต้องบุกไปเยือนอตาลันตาครับซึ่งถือว่าเป็นเกมสำคัญเลยนะครับในฟุตบอลลีกนะต้องการ 3 แต้มว่าอย่างนั้นบุกเยือนอตาลันตาเนี่ยมันเป็นเกมยากดังนั้นเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้ยังไงก็ rotation ตัวผู้เล่นชัวร์ 100% อยู่ที่ว่าจะ rotation เยอะขนาดไหนขณะที่เฟเยนูร์ดเองเนี่ยพวกเขาไม่ได้เล่นเกม ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับก็คือนักเตะเนี่ยพักเต็มที่นะฮะเพราะฉะนั้นสภาพความฟิตน่าจะมีเต็มร้อยแต่ด้วยความที่พวกเขาต้องเปิดเกมรุกเข้าใส่น่าจะใจสู้พอสมควรอินเตอร์มิลานคงตั้งรับแล้วก็รอสวนกลับเป็นระลอกนะครับเชื่อว่าวันนี้เฟเยนูร์ดไม่น่าจะแพ้ขาดละกันนะฮะมีโอกาสเสมอด้วยนะเอาตรงๆเลยนะครับผมอัตราต่อรองเปิดมาอินเตอร์ต่อลูกครึ่งแพงไปครับผมมองเหมือนคู่แรกเลยนะฮะคู่นี้ก็เลยดูแล้วเนี่ยอยู่รองน่าจะมีลุ้นมากกว่านะฮะขอเชียร์ทางฝั่งของทีมเยือนเฟเยนูร์ดละกันราคารองลูกครึ่งนะครับถัดมาคู่ที่3ครับเป็นคู่หลักของเราในคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ไปที่ไบอารีนาครับเลเวอร์คูเซ่นวันนี้เปิดบ้านเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็นทีมร่วมลีกกันเลยในบุนเดสลีก้าเยอรมันนะฮะแมตช์แรกครับบาเยิร์นเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นไปได้แบบถล่มทลายก่อนละ3-0นะครับแบบนี้บุกมาเยือนด้วยสภาพที่เขาเรียกว่าชิลๆนะฮะต่างจากเลเวอร์ที่ต้องดิ้นกันสุดๆนะครับผมก็ผลงานช่วงหลังของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าบาเยิร์นดีกว่าด้วยนะชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับแต่เกมล่าสุดที่บาเยิร์นเพิ่งจะแพ้โบคุมไปนะ2-3นะครับแอบช็อกอยู่เหมือนกันแพ้คาบ้านเฉยขณะที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2นะครับใน5เกมหลังสุดโดย2เกมหลังนี้พวกเขาแพ้รวดนะหลังจากที่แพ้บาเยิร์นครับเกมในลีกช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เปิดบ้านแพ้เบรเมนไปด้วยนะครับ0-2แต่อันนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าทั้ง2ทีมเนี่ยในแมตช์ที่ผ่านมาช่วงปลายสัปดาห์นะครับในลีกเนี่ยก็เก็บเนื้อเก็บตัวกันพอสมควรนะไม่ได้เอาชุดใหญ่ลงกันเลยนะครับเหมือนกะว่าจะมาห้ำหั่นกันใน UCL โดยเฉพาะครับว่าอย่างนั้นนะฮะ ผลงานการเจอกันของทั้งคู่ครับผมในฤดูกาลนี้ถ้าพูดถึงใน ฟุตบอลลีกนะฮะเจอกันเย่าเยือนครบไปแล้วนะครับเลเวอร์ทำผลงานได้ดีกว่านะเกมเยือนบุกชนะ 1-0 เกมเหย้าเสมอ 0-0 ส่วนอีก1เกมใน UCL เลกที่แล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เป็นบาเยิร์นเปิดบ้านชนะไป 3-0 นะครับเท่ากับฤดูกาลนี้นี่จะเจอกันทั้งหมดเนี่ย4แมตช์เลยนะเจอกันทีเลยครับคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับทางฝั่งของทีมเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับตัวเจ็บเซตเดิมเลยก็คือมานูเอล นอยเออร์นะครับที่ปิดเทอมยาวนะเจ็บที่น่องนะครับโทมัสบุชมันก็เจ็บยาวเช่นเดียวกับอเล็กซานดราปัฟโลวิชนะครับที่ก็เจ็บออดๆแอดอยู่แล้วนะสำหรับนักเตะรายนี้แต่ถามว่ากระทบอะไรกับทีมไหมตอบเลยว่าไม่นะครับไม่ใช่ตัวหลักของทีมอยู่แล้วนะฮะขณะที่ทางฝั่งของเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้ขาดแคลนแน่ๆนะฮะสำหรับเกมรับครับก็คือนอร์ดี้มูกิเอเล่นะครับเจ้าตัวเนี่ยโดนใบเหลืองแดงไปในแมตช์ก่อนที่เจอกับบาเยิร์นเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ติดโทษแบนไปตามระเบียบนะครับสำหรับนักเตะที่ เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยยืมตัวมาจากเปแอสเชนะฮะขณะที่ฟลอเรนเวียสวันนี้ก็อาจจะลงสนามไปได้ด้วยจากปัญหาอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้านะครับผม หลักๆก็ประมาณนี้นะที่เป็นตัวหลักแต่เป็นตัวหลักจริงๆเลยนะทั้ง2ตัวนะครับโดยเกมรุกวันนี้ครับก็น่าจะเป็นทางด้านของอาร์มินอาร์ลีครับยืนคู่กับแพทริกชิกเหมือนเดิมนะครับขณะที่เกมกลางครับผมจะมีกรานิตชาก้ากับปาลาซิออสนะครับคอยคุมจังหวะโดยมีอเลสโดคริมาโดแล้วก็เจเรมี่ฟริมปงครับเป็นตัวเดินเกมทางด้านข้างเกมรับวันนี้ชุดใหญ่หมดเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าไม่มีทางด้านของมูเกเล่นะครับที่ติดโทษแบนไปก็จะเอาอาร์เธอร์ลงสนามแทนนะครับขณะที่ตัวอื่นก็โจนาธานทายืนคู่กับโฮโมโซแล้วก็ฮิงคาปิเย่แบ็กซ้ายนะครับผมชุดใหญ่แหละ ส่วนบาเยิร์นก็วันนี้ก็ชุดใหญ่เหมือนกันครับอุตส่าห์เก็บตัวมานะแฮร์รี่เคนที่แมตช์ก่อนไม่ได้ลงนะครับวันนี้ก็จะได้ลงสนามนะครับเป็นตัวจริงนะครับเป็นกองหน้าตัวเป้านะฮะ3เกมรุกที่อยู่ด้านหลังจะเป็นจามามูเซล่าไมเคิลโอลิเซ่แล้วก็คิงส์ลีย์โคมันนะครับมีกิมิชกับเรืองกอเรสกายืนคุมจังหวะอยู่เกมรับมีคิมินแจกับอูปาเมกาโน่เหมือนเดิมนะครับ คือบาเยิร์นช่วงนี้ต้องบอกว่าของดีนะฮะแล้วก็ สภาพตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยครับคือวันนี้เลเวอร์คูเซ่นไม่มีฟลอเรนเวียสผมว่าก็เหนื่อยเอาตรงๆเลยแล้วก็มูเกเล่ก็ดันติดโทษแบนไปอีกนะฮะประกอบกับสถานการณ์มันบีบคั้นซะเหลือเกินครับเพราะว่าโดนไปก่อน3ลูกนะฮะวันนี้เนี่ยจะต้องเห็นภาพที่เลเวอร์คูเซ่นเปิดเกมรุกเข้าใส่บาเยิร์นมิวนิกครับซึ่งในประวัติศาสตร์ของ UCL ครับมีมาเนี่ยหลายสิบปีนะครับผมมีเป็นแค่4ครั้งเท่านั้นครับที่ทีมที่แพ้ในเลกแรก3ลูกขึ้นไปเนี่ยแล้วกลับมาเข้ารอบต่อไปได้ครับมีแค่4ครั้งเท่านั้นครับในประวัติศาสตร์ซึ่งมันถือว่าน้อยมากๆครับโอ้เกิดขึ้นยากจริงๆโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta นะครับคำนวณมาแล้วครับโอกาสที่เลเวอร์คูเซ่นจะผ่านเข้ารอบต่อไปได้นะครับอยู่ที่ 4% ครับโคตรจะน้อยเลยนะฮะแต่ภายใต้ ความเลวร้ายของสถิติก็ยังมีสถิติที่ดีอยู่นะครับก็คือว่าชาบี้อลองโซเนี่ยคุมเลเวอร์คูเซ่นมาเจอบาเยิร์นมิวนิกในบ้านครับไม่เคยแพ้เลยนะครับ3นัดที่เจอกันชนะ2เสมอ1ฮะและโดยส่วนตัวนะผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวันนี้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยก็คงมาเล่นเกมรับแบบเน้นๆเลยนะครับเพราะว่ามีสกอร์ตุนมาถึง3ลูกครับคงแบบเล่นแบบถนอมเนื้อถนอมตัวช่วงปลายสัปดาห์นี่ก็เจอยูเนียนเบอร์ลินด้วยนะครับสถานการณ์ใน เกมลีกเนี่ยคือต่อให้มันดีแค่ไหนก็ตามแต่นะครับแต่คือก็ต้องเขาเรียกต้องเฉลี่ยแรงอ่ะคุณเข้าใจไหมคือในเกมลีกเนี่ยนำทางด้านของเลเวอร์8แต้มนะครับแต่มันก็ยังมีลุ้นที่จะโดนแซงอยู่ขณะที่ UCL 3 ลูกเนี่ยค่อนข้างจะแบเบอร์นะขอสักครึ่งแรกไม่เสียประตูผมว่าโอกาสที่จะเข้ารอบนี้ก็สูงปี๊ดแล้วครับแพ้ 2-0 ยังไม่น่าเกลียดเลยอ่ะมันก็ยังเข้ารอบอยู่อ่ะคุณพอจะเข้าใจไหม คือบอลแบบเนี้ยบอลพวกเนี้ยมันไม่มาแบบสนใจโอ้ยิงเยอะอะไรเยอะหรอกมันเล่นให้แบบว่า ให้ผลงานมันดีอ่ะให้แบบว่า result ของมันดีอ่ะนะครับผมวันนี้เป็นเลเวอร์ที่ต้องแบบต้องชนะให้ได้อ่ะอย่างน้อยๆคือแบบต้องฮิวใจแฟนบอลนิดนึงนะครับแต่บาเยิร์นแพ้ได้ไม่เป็นไรครับต่อให้โดนนำอยู่ 1-0 พวกเขาก็ยังตั้งเกมรับกันอยู่ดีอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะออกแนวบ้านใครบ้านมันนะเลเวอร์คูเซ่นเองก็เป็นทีมที่คุณภาพไม่หนาไม่ต่างจากบาเยิร์นอยู่แล้วนะครับเล่นในบ้านเล่นที่ไบอารีนาด้วยเชื่อว่าวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้ในท้ายที่สุดหรืออย่างแย่แค่เสมอเท่านั้นนะครับเรทเปิดมาบาเยิร์นบุกต่อปอปอเฉยฮะหัวคู่นี้ผมรีบลองให้ไวครับยังไงวันนี้เสือใต้ก็ไม่มีทางบุกมาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับถ้าเกิดจะมาเล่นเต็มที่แล้วแบบจะเอาชนะเลเวอร์อีกแมตช์หนึ่งผมว่าถ้ามันจะบ้าขนาดนั้นก็ยอมเสียครับผมคู่นี้ขออยู่รองทางฝั่งเจ้าถิ่นเลเวอร์ราคาปอปอนะครับแต่คู่สุดท้ายครับคู่ใหญ่เหมือนกันนะครับผมเวลาตี 3ตรงนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์เจอกับเปแอสเชนะฮะซึ่งแมตช์แรกเป็นลิเวอร์พูลที่กุมความได้เปรียบมาก่อนเล็กน้อยด้วยการบุกไปเอาชนะเปแอสเชมา1-0นะครับแต่1ลูกนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะแล้วถ้าลิเวอร์พูลผ่านรอบนี้ไปได้นะมีโอกาสเจอกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยกันอย่างแอสตันวิลล่าด้วยนะครับและถ้าพูดถึงผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลดูดีสุดๆนะครับ5นัดหลังสุดชนะ4เสมอ1 4เกมล่าสุดชนะรวดครับหลังจากชนะเปแอสเชพวกเขาก็ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกครับที่แอนฟิลด์เปิดบ้านเจอเซาแธมป์ตันนะครับทีมบ๊วยชนะไปแบบชิลๆฮะ3-1โคตรจะชิลเลยซึ่งถ้าใครได้ดูเกมที่ผ่านมานี่เหมือนซ้อมเกมรุกเลยนะครับเซาแธมป์ตันสู้ไม่ได้เลยจริงๆครับลิเวอร์พูลนี่ไม่ได้ใช้พละกำลังอะไรไปเยอะเท่าไหร่เลยครับส่วนทางฝั่งของเปแอสเชนะครับผม5นัดหลังสุดชนะ4แพ้1ก็มีพลาดท่าแพ้ลิเวอร์พูลแค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาพอบุกเอาชนะแรนส์ไปได้4-1ในฟุตบอลลีกนะครับคือยังไงในลีกเอิงนี่รู้ๆกันอยู่นะทางด้านของเปแอสเชนี่แบบแทบจะเรียกได้ว่าลอยลำแล้วครับจะคว้าแชมป์อยู่แล้วชนะอีกสัก 3-4 แมตช์นี้ก็ได้แชมป์แบบขาดลอยแล้วครับผม ทั้งคู่เจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ออกแนวบ้านใครบ้านมันนะครับโดยรวมนะยกเว้นแมตช์ล่าสุดครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยบุกไปเอาชนะเปแอสเช 1-0 นั่นแหละที่เป็นทีมที่เกมเยือนบุกไปเอาชนะได้นะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองนะฮะของลิเวอร์พูลนะฮะแล้วตัวเจ็บวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ตัวหลักครับนอกเหนือจากโจโกเมสเป็นแค่รายเดียวนะครับผมนอกนั้นลงสนามกันได้หมดส่วนเปแอสเชวันนี้ full team นะครับไม่มีตัวเจ็บไม่มีตัวแบนเช่นกันเชื่อว่าสนุกแน่นอนนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอ line up สักนิดนึงนะคู่นี้คู่ใหญ่นะครับลิเวอร์พูลนี่ 4-2-3-1 นะครับอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูครับเซนห้าเป็นโกนาเต้กับฟันไดแบ็คขวาเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันกลางรับคู่เป็นกราเวนแบชกับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับซึ่งแมตช์ก่อนไม่ได้ลงนะพักเป็นตัวสำรองเกมรุก3ตัวครับโมซาร่าโดมินิกโซบอสไลแล้วก็หลุยส์ดีแอสครับหน้าเป้าเป็นดิเอโกโชต้านะฮะเชื่อว่านูนเยสน่าจะนั่งสำรองไปก่อน ส่วนฝั่งของเปแชร์ครับ 4-3-3 นะครับวันนี้ดอนนารุม่าผู้รักษาประตูครับเซนะฮะเป็นมาควินยอสยืนคู่กับวิลเลียมปาโชครับแบ็คขวาเป็นอัฟรามฮากีมีแบ็คซ้ายเป็นนูโน่เมนเดสกลาง3ตัวนำทัพโดยวีเตนยาจาวเนเวสแล้วก็ฟาเบนรุยส์นะครับเกมลูก3ตัวครับเป็นอุสมันเดมเบเล่กวิชากวารัชเกเรียแล้วก็ทางด้านของแบรดลีย์บาโคล่านะครับก็ถือว่าโคตรจะชุดใหญ่ไฟกระพริบเหมือนกันนะคือต้องบอกก่อนนะครับคุณภาพของเปแชร์กับลิเวอร์พูลไม่หนีกันเลยถ้าพูดถึงปอนด์ต่อปอนด์นักเตะแบบวัดกันตัวต่อตัวตำแหน่งต่อตำแหน่งเปแชร์แอบดีกว่านิดๆด้วยซ้ำแต่ฟอร์มการเล่นโดยรวมลิเวอร์พูลนะครับอย่างที่บอกนะฤดูกาลนี้มาดีซะเหลือเกินขนาดเล่นที่ปารีสยังบุกไปเอาชนะได้ก่อนเลยซึ่งต้องบอกว่าได้ตามแผนนะครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้วถ้าใครได้ดูอยู่นะครับเปแชร์ครองบอลถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะครองบอลเยอะกว่าลิเวอร์พูลมากมายมหาศาลครับโอกาสยิง 27 ครั้งตรงกรอบ 10 ไม่เป็นประตูเลยนะครับขณะที่ลิเวอร์พูลครองบอลแค่ 29% ครับมีโอกาสยิงแค่ 2 ครั้งตรงกรอบ 1 ครั้งเป็นประตูทันทีนะครับ โคตรซวยเลยทางฝั่งของเปแชร์บอกตรงๆนะฮะซึ่งแน่นอนแหละวันนี้ก็ต้องบุกมาเปิดเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลนะครับแต่นี่มันแอนฟิลด์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์มันจะต่างจากที่บ้านของพวกเขานะฮะอีกทั้ง 15 นัดหลังสุดครับที่เปแชร์ต้องบุกเยือนทีมจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับพวกเขาไม่เคยเอาชนะได้แม้แต่เกมเดียวนะครับเสมอ 1 แพ้ 14 ครับและ 4 ครั้งหลังสุดคือแพ้รวดทุกเกมอีกต่างหากนอกจากนี้ครับผลงานใน UCL นะครับ 5 ครั้งหลังสุดที่เปแชร์แพ้ไปก่อนในเลกแรกมีเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นที่พวกเขาเนี่ยกลับมาเข้ารอบได้นะครับขณะที่ลิเวอร์พูลครับผมพวกเขาเนี่ยถ้าเกิดสมมติเอาชนะคู่แข่งได้ในเลกแรกในเกมเยือนแล้วกลับมาเล่นเลกที่ 2 ในแอนฟิลด์รังเหย้าของตัวเองนะครับในประวัติศาสตร์มีทั้งหมด 37 ครั้งในระดับเวทียุโรปครับลิเวอร์พูลเข้ารอบต่อไปทั้ง 37 ครั้งครับไม่เคยพลาดพลั้งแม้แต่ครั้งเดียวนั่นเป็นตัวบ่งบอกให้เห็นนะครับถึงความแข็งแกร่งในแอนฟิลด์ของพวกเขานะฮะอีกทั้งเปแชร์เองก็อย่างที่บอกไปว่าบุกเยือนทีมสโมสรอังกฤษ 15 ครั้งเนี่ยแพ้ไป 14 นะฮะไม่เคยชนะเลยดูแลยากนะครับถ้าเกิดใครจำกันได้เนี่ยเคยชนะบาร์เซโลนาแมตช์แรกในบ้านตัวเองแล้วก็กลับมาแพ้แบบเยอะๆเลยมาก่อนนะในยุคที่เนย์มาร์กับเมสซี่ยังอยู่นะครับถ้าเกิดสมมติใครยังทันนะซึ่งตรงนี้เองมันก็เป็นจุดอ่อนของเปแชร์มาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับก็คือเกมนอกบ้านนั่นเองซึ่งวันนี้ก็อย่าหวังนะครับว่าลิเวอร์พูลจะมาเล่นหวังเอาเสมอนะครับพวกเขาเนี่ยตามมีสกอร์นำแค่1ลูกแถมต้องเล่นในแอนฟิลด์ด้วยรังเหย้าตัวเองครับผมว่าลิเวอร์พูลถ้าจะเล่นคือเล่นเพื่อชัยชนะเท่านั้นนะครับคงไม่หวังเสมอหรอกเว้นแต่เข้าช่วงท้ายเกมละ5นาทีสุดท้ายอะไรแบบนี้ยังเสมออยู่ก็อาจจะเจอเคาะถ่วงเวลาอะไรอันนั้นว่ากันอีกทีนะครับขณะที่เปแชร์ไม่ต้องห่วงเปิดเกมรุกเข้าใส่แบบเต็ม max เต็มสูบแน่นอนขอให้เอาทางด้านของ กัวรัชเกเรียอยู่แล้วกันนะผมว่าก็ไม่มีอะไรละกับอุสมันเดมเบเล่อีก1ตัวนะครับระวังแค่เกมรุกอย่างเดียวเพราะเกมรับเปแชร์ก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรมากมายนะครับผมว่าวันนี้โอกาสที่ลิเวอร์พูลจะชนะและย้ำแค้นได้ถือว่ามีสูงนะเอาตรงๆเลยเพราะว่าเกมรับของเปแชร์มันจะเปิดนะครับอัตราต่อรองเปิดมาเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลต่อปปผมว่าอยู่ในจุดที่เชียร์ได้นะถ้าเทียบกับสถิติแล้วก็เทียบกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ผมเชื่อว่าเปแชร์เล่นภายใต้ความกดดันน่าจะผิดพลาดเยอะนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะไปได้อีกครั้งในแอนฟิลด์รังเหย้าของตัวเองคู่นี้จบ 1-0 2-1 อะไรแบบนี้นะครับราคาปปครับลุ้นเสียครึ่งกับกินเต็มถือว่าเอาอยู่นะครับขออยู่ต่อลิเวอร์พูลแล้วกันนะครับ ครบถ้วนนะครับ4คู่ในค่ำคืนนี้นะฮะรองเยอะหน่อยสัก3คู่เลยมาเดี๋ยวมาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะครับคู่แรกให้อยู่รองเบนฟิก้าราคาลูกครึ่งครับคู่ที่2ให้อยู่รองเฟเยนูร์ดราคาลูกครึ่งเช่นกันนะครับคู่ที่3ครับรองเลเวอร์คูเซ่นเจ้าถิ่นราคาปปครับและคู่ที่4ครับอยู่ต่อหงแดงลิเวอร์พูลในแอนฟิลด์ราคาปปนะครับวันนี้ทั้งหมด4คู่ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับส่วน3คู่ที่ใช้ร่วมจัดกิจกรรมวันนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตี3ทั้งหมดนะฮะอินเตอร์กับเฟเยนูร์ดเลเวอร์กับบาเยิร์นลิเวอร์พูลกับเปเอสแชร์นะครับคู่หลักคู่ปลอบใจเป็นเลเวอร์กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็ร่วมสนุกกันได้ละกันย้ำนะใครอยากสมัคร VIP อยากร่วมสนุกกับผมสอบถามกติกาได้หลังไมค์ LINE @bom88 เลยนะครับหรืออยากจะหาเว็บไซต์ที่ไว้ใจได้นะครับผมเอาไว้จิ้มเอาไว้ลงทุนเบาๆนึกไม่ออกจะไปหาใครทักมาหาผมหลังไมค์ได้เช่นกันให้ผมดูแลคุณนะครับรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะฮะโอเคฝากไว้เท่านี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ4คู่เดี๋ยวมาดูผลงานกันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ